สวัสดีครับ วุธกาฬสินธุ์ครับ นี่ก็ ที่บ้านพี่ปูพี่ลินเนาะนะครับ บรรยากาศนะครับ นี้เรามา เฮ็ดหยังนะครับบ้านกะบุญบ้านเนาะนะครับ ฝึกเต้น ฝึกท่าเต้นหน้าห้านนะครับ <laughs> เนาะนะครับ บุญบ้าน บ้านนาแกเนาะ นะครับ นั่นครับเอ้ย <laughs> เพิ่งแล้วหมู่บ้านนะครับ นี้เรากำลังทำอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศนะครับ บ๊ายบายเนาะนะครับ เออ โอ้ บุไดเนาะเนี่ย
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าสิมาลักกล้องวงจรมื้อนี้
นี่ ลงมา
เดี๋ยวไปเอาหลอดไฟมาให้ผมก่อน
ซ่อมไฟให้พี่ปุ๊นะครับเตาไฟใหม่นะครับนี่ คือหลอดไฟมานะครับ หลอดไฟใหญ่นะครับ
ซื้อนะครับ ใหญ่เบ้อเร่อกึกเลย
หลอดไฟแจ้งแจ้งครับ ยังบ่ทันได้เฮ็ดครับ
ขนาดเปิดหลอดเดียวได้ยังหุงไปเบิด
<laughs> นี่จะ ให้มัน สว่างขึ้นนะครับ
ให้มันหุงขึ้น
ตอนค่ำนะครับ ความตรงนี้มันหลอดมีหลอดเดียวเนาะ มันไม่ค่อยเอ้ยตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้มีหลอดนึงมันไม่ค่อยไม่ค่อยแจ้งนะครับหลอดนี้ติดอยู่เนาะ หลอดนี้ติดเนาะ
ติดแต่ว่ามันไม่สว่างเพราะว่าหลอดหลอดนีออนมันได้แค่สิบแปดวัตต์
นี่เป็นผู้ช่วย
อืม
สร้างไฟนะครับ
แต่ว่าตัวนี้มันหกสิบหกสิบวัตต์
กล้องศิลป์นะครับ มือกล้องครับ นี่หกสิบเนาะ
เอาหกสิบวัตต์มาใส่เลย
นี่ก็เป็นสร้างเนาะนะครับ
บัวครับ
ผู้ช่วยสร้าง นะครับ
ผู้ช่วยสั่ง สั่งว่า
<laughs> บรรยากาศนะครับ ติดไฟใหม่นะครับ สายมาข้างบนนะครับ ทั้งสองนะครับ บรรยากาศครับ ทางบ้านสระน้ำพี่ปูพี่ลินนะครับ อืม
ไอ้ข่วงกับบ่มี
มีตามช่างนะครับ ผู้ช่วยเป็นมือนี่เป็นผู้ช่วยนะครับสร้างไฟนะครับ กล้องศิลป์เป็นสร้างไฟนะครับ
สร้างไฟยังไง
เป็นมือกล้อง
เออ
เออเป็นมือกล้องนะครับ
เบอร์พี่น้องเรือขี้มกับบ่มีเบอร์
<laughs>
ตรงเลยมาใส่อัน ประแจ
ครับ
ปากตายหมุน
อืม สายไฟก็ซื้อมาใหม่นะครับ
คีมล็อกนะ
หลอดไฟก็ซื้อใหม่นะครับ
ประมาณสิบห้าเมตรสายไฟ
ครับ
ขันปกติมันจะมี สว่านแล้วก็บล็อกสกรูขันนะครับ
เอิ้นได้เด้อพี่น้องครับผู้ใดอยากซ่อมไฟนะครับ
อืม บ่ต้องหรอกครับ
<laughs> น้ำไม่ไหลไฟดับเรียกช่างกล้องได้นะครับ
สโลแกนซ่อมไม่พัง
อืม รับงานไหมครับ
รับครับ
<laughs> ซ่อมไฟ
พันห้าสองพัน
ครับเรียกได้ครับ <laughs> ก็ได้อันนั้นเนาะนะครับ
บองานคนละแบบงานแบบสั่งแอร์ในตำนานนะ
ถ้าไกลก็มีค่าอันเดินทางจากหน่อยเนาะนะครับ
แบบเมาหนึ่งครับนั่นทางงานนั่น
ก็ได้ครับ <laughs> รับงานทั่วประเทศเนาะ
หนึ่งเมา ฮะ
ทั่วประเทศ
ทั่วโลก
ทั่วโลกนะครับทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะ
ไอ้โลก
ถ้า
รับประกันไฟใหม่งานแน่นอน
<laughs> ถ้าต่างประเทศก็จะอาจจะแพงหน่อยเนาะนะครับ
ฮะ ยังก็
ถ้าต่างประเทศก็มีค่าเครื่องบินนะครับ
บ่
แพง
กาวว่าสิไปเห็นยังไง
ฮะ
กาวว่าจะไปทำอะไร
นี่ก็เดี๋ยวขออนุญาตเดินไฟต่อก่อนนะครับพี่น้องเนาะฝากไว้สักนิดนะครับ
ครับเอาเลยครับ
คลิปอ่า อ่า เป็นผู้ช่วยช่างกล้องนะครับเป็นมือกล้องนะครับแต่ว่า อ่าเป็นช่างไฟด้วยนะครับ ก็
เอาละครับ
เสร็จแล้วเนาะ
มาถึงช่องสุดท้ายนะครับหลอดอยู่นู่นนะครับ
ดูนะครับ เรามาดูกันนะครับ
ว่ามันจะสว่างไหม นะครับ นี่มันจะระเบิด
อ่า <laughs>
โอ้
ขอพรก่อนครับ
ดูครับดูหลอดนะครับ
ตั้งสติก่อนอืม
ติดอยู่ครับติดอยู่ครับ โอ้ยกับต่อหลอดปุ๊บติดกับจะกี่ไปต่อหลอดฉันติดแล้ว
อืม โอ้
ไปไปไป
โอ้ช่างกล้องโอ้เดี๋ยวไปเบิ้งครับ เราทำสำเร็จไหม โอ้ คือเก่งแท้ โอ้ สำเร็จแล้วครับโอ
เดี๋ยว เดี๋ยว้ มันมหัศจรรย์มองเลย
ขอบคุณช่างกล้องครับ ขอบคุณช่างกล้อง
ไม่ครับพี่น้องครับถ้าถ้าต่อหลอดนี้ไม่ติดก็ไม่ต้องไปทำหาอะไรแล้วเนี่ย
<laughs> ติดแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับ